1080 เหตุ9เป็นไฉน คือ กุศลเหตุ3อกุศลเหตุ3อัพยากตเหตุ3ในเหตุ9เหล่านั้น กุศลเหตุ3เป็นไฉนคือ กุศลเหตุคืออโลภะ กุศลเหตุคืออโทสะ กุศลเหตุคืออโมหะ เหล่านี้เรียกว่า กุศลเหตุ3อกุศลเหตุ3เป็นไฉนคือ อกุศลเหตุคือโลภะ อกุศลเหตุคือโทสะ อกุศลเหตุคือโมหะ เหล่านี้เรียกว่า อกุศลเหตุ3อัพยากตเหตุ3เป็นไฉน คือ อโลภะ อโทสะ อโมหะ ฝ่ายวิบากแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย หรือ ในกิริยาอัพยากตธรรมทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า อัพยากตเหตุ3เหล่านี้เรียกว่าเหตุ9 1081 อาหารสี่เป็นไฉน คือ กพริงการาหาร ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณาหาร เหล่านี้เรียกว่า อาหารสี่